ค่ะ อันนี้จะเป็นแผงตัวของเครื่องปิดขอบนะคะ SizeXL นะคะ ที่สามารถปิดทั้งขอบตรงแล้วก็ขอบโค้งได้นะคะ เราจะมาเริ่มจากอันแรกก่อนละกันเนาะ เป็นปุ่มเปิดเครื่องค่ะ ตัวนี้เป็น power supply เป็นตัวเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ตัวขีดกับคล้ายๆตัว X นะคะ ตัวนี้จะเอาไว้ให้รู้ว่าตัวนี้จะอยู่ด้านที่ปิดขอบตรง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นด้านที่ปิดขอบโค้งนะคะ แต่ถ้าเราหมุนมาด้านนี้ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นขอบโค้ง แล้วเราต้องใช้ที่เหยียบที่อยู่ตรงนี้ เหยียบเพื่อให้ตัดตัวขอบนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ค่ะ เป็นมอเตอร์จะเปิดต่อเมื่อกาวได้อุณหภูมิแล้วนะคะ แล้วเปิดทิ้งไว้เลยก็ได้ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิค่ะของหม้อกาวค่ะ ต้องรอให้ได้ถึง 160 ก่อนตัวมอเตอร์ถึงจะเริ่มหมุนนะคะ อันนี้จะเป็นตัว ความเร็วของที่ปล่อยขอบค่ะ ว่าเราตั้งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เราก็ต้องหาความถนัดของตัวเองนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการใส่ขอบของเครื่องปิดขอบ SizeXL นะคะ ที่ปิดทั้งขอบตรงและขอบโค้งได้นะคะ เราใส่ตรงนี้ข้างกลางไปเลย ส่วนตัวนี้เราจะปรับต่อเมื่อเราเปลี่ยนความหนาของขอบหรือความกว้างของขอบนะคะ ปรับให้มันชนกับตัวขอบเลย แล้วก็หมุน แล้วก็ดึงเข้าไป ตัวนี้มันจะมีร่องตัวร่องใบมีดอยู่นะคะ ให้เอาขอบดันเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่ขอบไปแล้วนะคะ อันนี้จะมาแนะนำ station ต่างๆเนาะ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ไว้ตัดขอบนะคะ เวลาไม้ผ่านเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคัตเตอร์ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแกนกาวนะคะ ไว้ทาตัวของในเรื่องของไม้ให้ติดกับขอบทากาวนะคะ แล้วก็จะเป็นหม้อกาวค่ะ อันนี้จะเป็นตัวลูกกลิ้งค่ะ ไว้ตัวดันเอจกับไม้ให้มันติดกันนะคะ ตัวนี้เป็นลูกกลิ้งช่วยเหมือนกันค่ะ แค่นี้เลย อันนี้จะเป็นการสาธิตการปิดขอบตรงของเครื่องปิดขอบไซส์ XL นะคะ ใช้เซ็นเซอร์ในการตัดด้วยค่ะ เดี๋ยวลองดูกันอีกรอบนึงนะคะ เซ็นเซอร์วิ่งปุ๊บลูกกลิ้งจะช่วยดันขอบนะคะให้ติดกับไม้ นี่จะเป็นการสาธิตนะคะของเครื่องปิดขอบไซส์ XL นะคะปิดขอบโค้งค่ะ เราจะใช้เท้านะคะในการ ปล่อยเอกนะคะ แล้วก็ใช้เท้าในการตัดเอกนะคะ ตัวลูกกลิ้งนี้จะช่วยในเรื่องของการ กดให้ขอบติดกับไม้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีการปิดขอบโค้งค่ะ